สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาดูแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้กันก่อน เดี๋ยวทำอะไรเสร็จแก้วก็จะทำธุระทำงาน ทำงานเสร็จปุ๊บวันนี้แพลนแก้วก็คือจะไปเขาคิชกูฏ ใครที่ติดตามแก้วอยู่ก็เพิ่งรู้แก้วเพิ่งไปมา พอดีแก้วไปขอเรื่องงานเอาไว้ แล้วแก้วได้ตามนั้น ก็เลยต้องกลับไปแก้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปทำบุญที่เขาคิชกูฏแล้วเดี๋ยวจะเอาเลขดีๆมาฝากทุกคนนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วก็รอติดตามเลขได้เลยอ่ะมาดูทั้งเจ็ดวันวันนี้จะซื้อเลขอะไรดี วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันนี้การทำงานจะให้โชคให้ลาภ ให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือ จะซื้อสองตัวท้าย สามตัวท้ายได้หมดซื้อได้เลยนะคะ เลขเบอร์มือถือให้โชคค่ะ วันอังคารถ้ามีลูกให้ซื้อเลขเกี่ยวกับลูกก่อน แต่ถ้าลูกไม่มีให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่นะคะ ถ้าคุณแม่ก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยไม่มีลูกด้วย ก็ลองซื้อวันเดือนปีเกิด หรือวันเดือนปีที่ท่านเสียชีวิตก็ได้ค่ะของคุณแม่นะ วันพุธได้ไพ่พระแม่รัศมีแก้วแนะนำว่าวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับรหัส เอ ที เอ็ม หรือเลขบัญชีเงินฝาก เลขที่เกี่ยวกับการเงินทั้งหมดวันนี้คุณจะเฮงค่ะ วันพฤหัสบดีให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัย เมื่อคืนนอนบ้านหลังไหน คุณซื้อเลขบ้านหลังนั้นเลยนะคะ วันนี้จะได้เฮงจะได้ปังค่ะ และวันศุกร์เหมือนหมอแก้ว วันนี้ให้ซื้อเลขกาลากินีเลขที่ไม่ถูกจริตไม่ชอบ มันจะได้เปลี่ยนจากการร้ายๆกลายเป็นดี เป็นสิ่งที่นำโชคนำชัยให้คุณได้ในวันนี้ค่ะ และวันสุดท้ายวันเสาร์ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทจากผู้หญิงก็ได้จากผู้ชายก็ได้ วันนี้เพื่อนสนิทจะให้โชคให้ลาภนะคะ นี่คือแนวทางทั้งเจ็ดวันนะ อย่าลืมดูกันแล้วก็ขอให้เฮงซื้อซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลขไปเนี่ย ขอให้แบบมีสติแล้วก็ถ้าไม่ถูก ถ้าถูกไม่ใช่ถ้าถูกอย่าลืมแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญอ๋ออีกเรื่องเมื่อวานทำบุญถวายซื้อโลงศพที่ให้กับทางโรงพยาบาลตำรวจไปนะคะ เอาบุญมาฝากจ้าหนึ่งโลงจ้า บ๊ายบายค่ะ